สวัสดีครับ ผมซีเกม นายอภิรพงษ์ชูชำนาญ To be number one idol ระดับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ถ้วยพระราชทานปี 2564 ครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี รวมพลังเครือข่าย สร้างเยาวชนอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาให้เป็นคนเก่งและดี โดยการนำของผู้ใหญ่ใจดีครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วัฒนารัตนพรหมใช้กิจกรรมออนไลน์กระตุ้นเยาวชนเพื่อรวมพลังในการถ่ายทอดความเก่งและความดี ตลอดจนสร้างความสุขแก่เยาวชน ในช่วงสถานการณ์เว้นระยะห่างจากภัยโควิด -19 ในการนี้ ดร.พลกฤษแสงอาวุธ รองอธิการบดีและที่ปรึกษาโครงการ To be Number One มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ได้น้อมนำพระดำริในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี มาส่งเสริมดูแลการดำเนินงานค้นหาเยาวชนต้นแบบที่มีอายุ 18-24 ปี ในสถาบันอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาทั่วประเทศ เพื่อส่งเสริมคนเก่งและคนดี และเพื่อให้เกิดความภูมิใจในตนเอง ห่างไกลจากยาเสพติดครับ สำหรับการประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol ระดับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาในปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 3 แล้วครับ และองค์ประธานโครงการ To be Number One ได้พระราชทานโล่รางวัลมาอย่างต่อเนื่อง นับเป็นพระกรุณายิ่งครับ และใครจะเป็นเจ้าของรางวัลในการประกวดในครั้งนี้ ขอเชิญฟังการประกาศผลจากพี่พึ่ง พี่กนกรัตน์ศรียาภัยได้เลยครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยกันแล้วนะคะการจัดกิจกรรมครั้งนี้ค่ะเป็นการประกวดรูปแบบออนไลน์นำเสนอความสามารถผ่านคลิปวิดีโอได้รับความสนใจและความร่วมมือจากเยาวชนในสถาบันต่างๆทั่วประเทศคณะกรรมการค่ะได้ตัดสินด้วยความยุติธรรมจากเกณฑ์ต่างๆที่กำหนดไว้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของประวัติ ผลงานรูปร่างหน้าตาบุคลิกภาพการแต่งกายความสามารถตลอดจนความคิดสร้างสรรค์ในการนำเสนอผลงานนะคะ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะพบว่าเยาวชนในปัจจุบันค่ะมีการพัฒนาตนเองมีความเป็นผู้นำการแสดงออกที่สามารถมีความหลากหลายนะคะเช่นการร้องการเต้นการพูดการเดินแบบการเล่นกีฬาดนตรีการแสดงพื้นบ้านซึ่งมีความเป็นหนึ่งแบบที่ตนเองถนัดและก็สนใจค่ะโดยไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เยาวชนกันด้วยนะคะ ซึ่งผู้ใหญ่ใจดีค่ะพร้อมที่จะให้การสนับสนุนและต่อยอดเสริมสร้างเยาวชนคนเก่งและดีให้ปรากฏต่อไป สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับรางวัลในครั้งนี้นะคะอาจจะเนื่องด้วยจากจุดใดจุดหนึ่งในการนำเสนอลองทบทวนตนเองพัฒนาผลงานและมาร่วมกันใหม่ในปีหน้าค่ะ To be number one ต้องไม่ท้อนะคะ ในโอกาสนี้ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลพระราชทานในครั้งนี้กันด้วยนะคะ ซึ่งผลการตัดสินได้ปรากฏดังต่อไปนี้ค่ะ ฝ่ายหญิง รางวัลชนะเลิศ ได้แก่ หมายเลขที่ 16 นางสาวพนิชพงศ์สิงห์นันท์นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้แก่ หมายเลข ที่ 9 นางสาวพานุมาตรประเสริฐสารจากมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด รางวัล รองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่ หมายเลขที่ 8 นางสาวทานกมลประดับคำจากมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ รางวัลชมเชย หมายเลขที่ 3 นางสาวทิติชยาสุรินโทจากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางสำหรับฝ่ายชายค่ะ รางวัลชนะเลิศ หมายเลขที่ 21 นายนรเบศพลายชนะจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้แก่ หมายเลขที่ 14 นายสุรศักดิ์รัตนวงศ์มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่ หมายเลขที่ 13 นายอัศดายุทนโนแดง มหาวิทยาลัยนเรศวร รางวัลชมเชยได้แก่ หมายเลขที่ 11 นายจักรพงษ์คงนิน มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด และหมายเลขที่ 4 นาย